Akta dig.
Ja.
เดี๋ยวมา นั่งรอ
Må den ikke køre bil?
จะขับ รถ
Jeg må ikke køre bil.
นะเป็นตาแซ่บ
แต่ว่า
กำลังห้อยนะครับ
แต่ว่าอร่อย
คือลังไง
ไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark หลังจากที่พวกเรากินเค้กแล้วก็ดื่มกาแฟ แล้วก็นั่งพักผ่อนกันนิดหน่อยที่บ้านตากอากาศของเพื่อน หลังจากนั้นก็ออกมาทำกิจกรรมกันต่อค่ะ วันนี้เพื่อนพามาเล่นน้ำทะเลที่สวีเดนค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านตากอากาศของเขาค่ะ แดนกับลูกสาวลงไปแล้ว น้ำเย็นค่ะ พ่อกับลูกกำลังคุยกันว่าจะเอาตัวจุ่มน้ำท่าไหนดี น้ำมันเย็นมากๆเลยค่ะ <laughs> หนาวมากอะ
เก่งมาก
<laughs> เดวิดไม่กล้าลงอะ เดวิดไปเดินก็ได้ลูก เดินเหยียบน้ำไป ดึงกางเกงขึ้นลูก <laughs> นั่นค่ะ คนพามา <laughs> เอากระเป๋ามาให้คุณแม่มา <laughs> เวลา4 โมงเย็นแล้วยังมีคนมาเล่นน้ำทะเลอยู่ บางคนเขาก็เอาอาหารมาลงมานั่งกินกันนี่นะ
ใช่
อากาศมันไม่แรงแดดไม่แรงมาก
กำลังพอดีเลย
ใช่ เนี่ย
ว้าว
เพื่อนบอกว่าแถวนี้เป็นอพาร์ตเมนต์
ห้องละ1.3 ล้าน
เนี่ยนะ
อืม
โอ้
อะไรนะ
Det koster 1,3 million svenske kroner for en værelse.
เป็น
โอ้ชายทะเลที่นี่น่าเล่นอยู่ค่ะ อะเดวาม แดนบอกว่า แดนถามบอกว่าน้ำร้อนดีไหมเอิญว้าย น้ำเย็นมากๆอ่ะเฮ้ยขนาดคนเดินลงไปตรงนั้นเขายังไม่กล้าจุ่มน้ำอ่ะ มันเย็นมาก
โอ้ย มันหนาวจัง
หนาวแล้วค่อยๆเดินไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็หาย เดินเหยียบมาดูเหยียบมาเอาคุณแม่
ไม่หนาวมากเลย
เดี๋ยวก็ไม่หนาวแล้วเดินไปเรื่อยๆว้าวเย็นมากๆเลย อ้าวขึ้นก่อนนะ <laughs> แค่เอาขาหย่อนลงไปนี่ก็ปวดแล้วอะ
Ja. Nej tak.
ยิ่งเดินไปลึกๆก็ยิ่งเย็น ถ้าอยู่ตามชายเนี่ยอากาศน้ำถูกแสงแดดก็จะอุ่นหน่อยนึงแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ มีแมงกะพรุนด้วยค่ะคุณผู้ชม ขนาดน้ำเย็นขนาดนี้ยังอยู่ได้อะทรายแถวนี้ก็สะอาดอยู่ค่ะ ที่เนี่ยถึงมีบ้านพักตากอากาศเยอะ คนก็จะมาเล่นน้ำทะเลกันที่นี่เยอะมาก
แดงกับลูกสาว
เดวิดไม่กล้าลงไปเล่นกับพ่อ หนาว มีคนมาเล่นสกูตเตอร์ด้วย สามีของเพื่อนเอาหมาขึ้นรถแล้วค่ะ หมาเขาสองตัวตัวใหญ่มากเลย
See you.
Yeah, tak for den her gang. Hej hej.
Peter.
Det var meget, meget hyggeligt.
Ja,
Ja. Tusind tak for alt.
Det var det i hvert fald.
Tak til dig.
Ja.
เออมันนั่งรอ จะขับรถ
Kør bil.
Han kører selv.
Han er frossen.
อ่า
Ha det godt.
Ja, hej hej. Kør godt hjem. ไปแล้วสามีกลับบ้านก่อนพาหมาไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับพ่อกับแม่เขาด้วยค่ะ
Glem ikke at lave sådan der.
เพื่อนกำลังตำส้มตำให้กินค่ะ
มาเด้อแบบแซ่บ
มีมะกอกด้วยเข้าไปร้านไทยมา
ยังบ่เปรี้ยว
มีน้ำมะขามป่ะ
มีเรากลัวท้องเสีย
ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว
กินไหม
กินได้ น้ำมะขามนัว
มันบ่นัวปะเดี๋ยว สุดยอด
นะเป็นตาแซ่บ น่าอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ครกที่สองค่ะคุณผู้ชม
ใกล้
ครกนี้จะเผ็ดหน่อยค่ะ
ๆโอ้โห เทกากหมูใส่
อาหารมื้อค่ำที่เพื่อนทำเลี้ยงในวันนี้ค่ะ มีขนมจีน อันนี้ถั่วงอกปรุงเพาะมาเอง แต่ว่าต้นเขาเริ่มเขียวแล้วเพราะว่าถูกแสง ส้มตำใส่ถั่ว เอาถั่วจากสวนมาด้วยค่ะ แล้วก็มีกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งลวกค่ะ ผัก น้ำเงี้ยว
หมกปลากินน้ำเงี้ยว
แคบหมู อันนี้ก็ส้มตำค่ะ ไปเดินออกกำลังกายเล่นน้ำทะเลหิวแล้วค่ะ เดวิดจะตักอันนั้นก็เอาได้นะ
ครับ
ไม่เราจะเรียน
จ้ะ ตักเลยลูก
Nami nami.
ของโปรดของนาตาลีเลยค่ะ ส้มตำ เดวิดกินได้หรือเปล่าลองที่ลูกมันจะเผ็ดมากไปไหม
ไม่รู้ ลองก่อน
เอาน้ำด้วยที่ลูก
Er det det samme? Er det det samme?
อีกที่สาม
Ikke det samme, nå.
Er det stærkere?
อันนี้มี ถั่วด้วย
Den er ikke stærk. Hvad er der stærk?
Nå, det er stærkt.
อันนี้มีถั่วด้วยเนี่ย นาตาลีถั่วจากสวนเราลูกเนี่ย
อันนี้ถั่วมันไม่สแต็ก
ไม่เผ็ดอันเนี้ย อันเนี้ยไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดหรอก
อ่า
Det er jo det stærkt.
ตักได้ลูก
เอาแล้วเราโซนสตาร์
Åh, jeg bliver så stærk. Åh, kan du klare det?
Nej, nej. Ikke med den.
Nej.
เจ้าภาพอยากกินเผ็ดเผ็ด
Du når det lige.
Spise alene, det er ikke godt. Man siger
ลูกเขยที่ไปช่วยสวียสุน
หนอลูกแขน
ลูกเคยก่อยกินเผ็ดแล้ว
มาทานส้มตำที่สวีเดนด้วยกันค่ะ
Nå, man kan godt komme ikke.
อร่อย
อืมอร่อยมากเลย
มันก็แบบให้คุณแม่
Ja, det her det.
Dan, vil du have øl? Øl?
Ja.
Øl, ja. Ja.
Okay.
Ja.
Okay. Nu må vi ind.
เอาเบียร์มาแจกกันแล้ว แซ่บ
Jeg så hvad her lidt.
Åh, åh.
อืม
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
อืม
ไม่ลืมเลยเนี่ย
อืม
นึกถึงสวีเดนบ้างเด้อ
อืม
Men
อืม
og faren dør, så har Peter brug for støtte. Det er ligesom min mor døde der, og det er hårdt at snakke om.
Why not?
Ja, skål alle sammen.
Så.
Skål.
Ja.
Tak.
ได้ไปเดินได้แดดมาเนาะแล้วก็มากินแบบเนี้ย
I dag vi har godt liv, men i morgen det ved vi ikke at
Vi kender ikke dagen i morgen.
นะ
อืม
Det er rigtigt.
Ja. กินคนเดียวมันก็ไม่อร่อย
อืม อร่อยไหมคะนาตาลี อืม เดวิดก็ชอบ
เอาขนมจีนไหมดอบิ
อืมเอาครับ
เอา
จับมาให้หมดค่ะ กินอาหารที่ บ้านนะอร่อยที่สุด
Men jeg gad godt at finde nogen, du ved, fra Thailand, du ved,
กินเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อน
som danskere, så kan de ikke finde ud af at synge, ligesom, du ved,
อืม
Og det kan man ikke.
de kan ikke finde ud af noget til at finde
ไปกินร้านอาหารมันก็ดีเราไม่ต้องล้าง
ใช่
แต่ว่า
มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
อืม
เราไม่ต้องล้าง
อืม
Det ved jeg ikke. Først skal jeg lige hurtigt lære.
แต่กินที่บ้านเราจะ กินนานเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
Først så skal jeg lige hurtigt
อะไรนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณแม่ขับรถ
Må spørge ting.
Det var.
Du er ikke kører.
ตอนผมขับรถเอง
Du bare sidder og så.
ผมขับรถ
เอาลง
ที่สวีเดนได้ครับคุณแม่
vi holder øje.
Hvad? Hvor jeg drikker?
ตั้งใจเรียนขับรถนะลูก
ครับ
Så når du bare så.
Det så var jeg her.
คุณแม่จะได้นั่งถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชม ได้ชมกัน
Jeg skal møde klokken 7 i morgen tidlig. Jeg skal op klokken 5.
Så tidligt.
Ja.
คุณนาตาเลียเบิ้ลจานสองแล้วค่ะ
Og det er ikke så tit,
กินเยอะๆลูกดีใจเดี๋ยวเราทำเอง
jeg.
ขอบ
ตัวเองไปเก็บของกลับบ้าน
แล้วค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับอาหารนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมสวีเดนเจอกันเมื่อชาติต้องการ
วันนี้กิจกรรมของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ
Somjit in Denmark เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
บ๊ายบาย
ะ
คิดถึงกันนะครับ
ร้องไห้จริงๆป่ะ
Ja.
ไอ้
ล่ำลากันแล้ว
ทำก็เยี่ยม
Tak og lige måde.
ไอ้พี่แดนทำก็เยี่ยม
Tak. Hej. Tak for en dejlig dag, og i går og det hele, det var så godt.
ขอบ แช่หมัว ขอบแช่หมัว
พี่ซ้ำ
Det var så pragtfuldt.
ทัก
ขอบใจขอบคุณ
Ja.
มังทัก
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขับใจเล่นไหล
ขอให้เฮงๆรวยๆนะทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
อีลีมอยอีลีมอย
Ja.
สู้ๆด้วยนะ อย่าร้องไห้นะอยู่คนเดียวอ่ะ Bye. <laughs>
Jeg prøver at egentlig at optage video af det.
ขอบคุณค่ะ ร้องไห้เลย
โน เดวิดตัวข้าม
อร่อยมากๆเลยนะจะมีความมากๆแต่ว่า
กำลังค่อยนะครับ
แต่ว่า
คือร้องไห้
โอ้ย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  โอ้ย
ไปไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่น้อยร้องไห้เลย
บายเนาะ
บ๊ายบาย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกับปีเตอร์ด้วยนะ จ้า ตอนมาเจอหน้ากันก็ดีใจ เวลาจะกลับบ้านก็ร้องไห้คิดถึงกันค่ะ เพื่อนก็ได้แบ่งกั้งแล้วก็กุ้งให้ปรุงมาด้วย ปรุงก็แบ่งมะเขือเทศให้หมดเลยแล้วก็แบ่งแบล็คเบอร์รี่แล้วก็แอปเปิลให้ด้วยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปเมืองโคเปนเฮเกนใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะไปถึงบ้านก็ประมาณ 5 ทุ่มค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วเดินทางกลับเดนมาร์กด้วยกันค่ะคุณผู้ชม